อ้างว่าจีนเองเนี่ยมีการปกปิดข้อมูลนะครับเพราะว่า มีข้อมูลที่รั่วไหล ครับจากพันธมิตร ที่ใช้นามว่า Five Eye นะคือดวงตาที่ห้านี่นะฮะ อ้างว่า จีนโกหกชาวโลกเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่เชื้อโคโรนาไวรัส ที่ว่าไม่สามารถแพร่จากคนสู่คนได้ แต่เป็นเรื่องของการแพร่ระหว่างสัตว์สู่คน นะครับปรากฏว่า เอกสารการวิจัยสิบห้าแผ่นที่มันหลุดออกมาเพราะนักวิจัยเองนั้น นะครับน่าจะมีเรื่องของการถูกข่มขู่เรื่องของการเอาชีวิตก็เลยเลยมีการหลบหนีพร้อมกับเอาเอกสารของการทดลองเนี่ยจำนวนสิบห้าแผ่นนั้น ออกมาด้วย ใน document สิบห้าแผ่นใน Research Document สิบห้าแผ่นเนี่ยก็มีการระบุว่า เชื่อว่าไวรัสอาจถูกรั่วไหลออกมาจากสถาบันไวรัสวิทยาวูฮั่น และก็มีการเรียกร้องในตอนแรก ให้มีการควบคุมและก็มีการกำจัด ของการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสซึ่งมีการรั่วไหล ตั้งแต่แรก แต่ปรากฏว่า เขาเองถูกไล่ออก ถูก reject คือถูกเหมือนกับถูกว่าเอาละถ้าใคร เหมือนบอกว่าห้ามพูดนะ ถ้าใครพูดใครไปนั่นไหนเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของความไม่ปลอดภัยเรื่องของการถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันจำนวนสิบห้าแผ่นนำเอกสารฉบับนี้ออกมาแล้วก็มีการเสนอไปที่ อพอเดินทางออกจากจีนเนี่ย ก็มีการนำรายงานสิบห้าแผ่นนั้นให้กับทางด้านของ Australian Australian Daily Telegraph นะครับซึ่งมีข้อมูลในการที่ นะ ข้อมูลเรื่องของ จีนนั้นได้ทำ ทดลองขึ้นอย่างแน่นอน มิน่าออสเตรเลียถึงได้ออกมา ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเขามีหลักฐานพอสมควรที่จะ เปิดโปงเรื่องของความไม่ชอบมาพากลของรัฐบาลจีนได้ เกี่ยวกับเรื่องของโคโรนาไวรัสอันนี้น่าสนใจนะฮะอ่ะมาดูเนื้อข่าวต่อนะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันนะครับแหล่งข่าวอาวุโสของ Fox News เองก็ได้มีการวิเคราะห์ นะครับข่าวกรองส่วนใหญ่เชื่อว่าโควิด สิบเก้า นั้นมีต้นกำเนิดจาก ห้องปฏิบัติการวูฮั่น นะครับและก็เป็นเรื่องของเจตนาที่จะมีการปล่อยออกมา โดยไม่ตั้งใจอ่ะไม่จะใช้คำว่าเจตนาไม่ได้ อาต้องใช้คำว่าไม่มีเจตนาที่จะนำ ปล่อยเชื้อออกมา แต่อาจจะเป็นเรื่องของเหตุสุวิสัยหรือปัญหาจาก การบริหารจัดการภายใน ก็ได้ เพราะถ้าเจตนาที่เอาเชื้อออกมาแพร่กับ คนจีนด้วยกันเนี่ยผมก็ไม่เชื่อ อาจจะเป็นเรื่องของการที่ไม่เจตนาหรือประมาทเลินเล่ออย่างไรที่ทำให้ทางด้านของโควิด สิบเก้า นั้นแพร่ออกมาจากห้องทดลองที่ ไวรัสวิทยาวู่ฮั่นอ่าเนี่ยน่าสนใจมาก มาเรื่องของ Insight in the Human Animal Market เขาบอกว่าเรื่องของภายในตลาดนั้นน่ะ ถึงแม้ว่าในการบริโภค สัตว์ นะใน เอ่อ เขาบอกว่านะในการระบาดใหญ่ของโคโรนาไวรัสนั้นจะมีสัตว์เข้ามาเกี่ยวข้อง เขาบอกว่าสัตว์ที่ที่อยู่ใน ห้องทดลอง เมื่อถูกปลดระวางอ่ะเมื่อถูกปลดระวางเนี่ย โดยหลักของกฎหมายเนี่ย หลักของ เอ่อเกี่ยวกับของการแพทย์และก็การทดลองของสัตว์ทั้งหลายที่เอามาทดลองเรื่องของ ทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีการฆ่าทิ้ง จะต้องมีการทำลายเผาให้เป็นจุณเพื่อมิให้เชื้อโรคนั้น มันออกมาได้ แต่ปรากฏว่าใน สิบห้า แผ่นนะครับก็บอกว่า มันเป็นเรื่องของการที่ พนักงานหรือเจ้าหน้าที่เองนั้น เลินเล่อที่นำสัตว์ทดลองนั้นเอาออกมาด้วยเอาละฮะ เอาสัตว์ทดลองนั้นออกมาบริโภคด้วยนะครับเพราะว่าที่ตลาดวูฮั่นเองก็จะมีเรื่องของการบริโภคเรื่องของสัตว์แปลกๆอยู่ นะ อันนี้ก็ติดตามนี่เป็นเนื้อข่าวนะท่านไปดูมือนะ จากรายงานของพันธมิตรนะครับก็มีการแบ่งปันข้อมูลข่าวกรอง นะครับของมีการแปลเอกสารไปห้าภาษา นะครับจากสิบห้าแผ่นนะ สิบห้า document เนี่ยมีการเรื่องของการ translate เนี่ยไปห้า ภาษา ได้แก่ อเมริกา อังกฤษออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดามาเริ่มออกไป หลังจากที่ document จำนวนสิบห้าแผ่นมีการกระจาย ให้กับทางด้านของห้าประเทศ นะครับตั้งแต่อเมริกาอังกฤษออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดา เพื่อไปวิเคราะห์ข้อมูลว่า กรณี document นั้นสิบห้าฉบับสิบห้าแผ่นนั้นน่ะ มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ขนาดไหน เพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเป็น document ที่ไม่มีความไม่ ไม่น่าเชื่อถือเนี่ยถ้าออกมาเปิดเผยปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายต่อเรื่องมีผลกระทบต่อเรื่องของความเชื่อมั่นและก็เป็นเรื่องของการ discredit ของรัฐบาลจีนได้ นะฮะอ่ะต่อไป เขาบอกว่าใน document ตัวนี้นะฮะ ได้ explain นะได้ได้ describe อธิบายถึงวิธีที่จีนจัดการกับการระบาดของ โรคโคโรนาไวรัสในขณะเดียวกันครับก็มีพยายามอย่างหนักที่จะมีการ ฝังร่องรอยของโรคก็คือมีการที่จะทำลายร่องรอยของโรคที่อู่ฮั่น รวมถึงการฟอกตลาดเขาใช้ว่าฟอกตลาดเนี่ยมันก็คือเหมือนกันแบบ ทำลายหรือว่ามีการดูแลด้วยการทำความสะอาดในตลาดแผงลอยนะครับเพื่อป้องกันการตรวจสอบหลักฐาน จากกรณีเรื่องของ การเข้าไปตรวจหาไวรัส จาก ประเทศอื่นหรือจากต่างของเจ้าที่ ดับเบิลยู เอช โอ เอา นะครับโทษทีไม่มันไม่มันรวบ นะครับ อ่ะ เขาบอกว่านอกจากนี้นะครับปักกิ่งรัฐบาลปักกิ่งเริ่มมีการตรวจสอบนะครับเรื่องของ เอ่อการแพร่ระบาดนะครับตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม นะครับและมีการบล็อกอินเทอร์เน็ต นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่มีภาคประชาชนหรือแม้กระทั่ง ทางด้านของเจ้าหน้าที่ทางแพทย์นั้นมีการ เตือนประชาชน นะครับเกี่ยวกับเรื่องของรายงานที่ได้รับจากคณะแพทย์ด้วยกันเพื่อให้ประชาชนนั้นได้ เอ่อยังไงได้รับมือแล้วก็ป้องกัน ตนเองได้ทันแต่ปรากฏว่าเรื่องของการบล็อกอินเทอร์เน็ต นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรายงานโคโรนาไวรัสนั้น ก็เลยทำให้ทางด้านของ คณะแพทย์หรือเจ้าหน้าที่แพทย์นั้นถูก จับกุมเช่นเดียวกัน ถ้าท่านที่ติดตามเรื่องของการวิเคราะห์ของผมที่ผ่านมาก็จะรู้เลยว่าแพทย์คนไหนบ้าง ที่ถูกจับกุม คนไหนบ้างที่ หายตัวไปนะครับก็ ไป ย้อนดูนะครับที่ผมได้ นำเสนอมาทั้งหลายคลิปเลยเช่นเดียวกัน นะครับ และนอกจากนี้นะครับ มันมีข้อกังขาหนึ่งว่ารัฐบาลปักกิ่งเองเนี่ย เมื่อไม่ได้รายงานเรื่องของการแพร่ระบาดเชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ยข้อมูลที่เป็นจริงให้กับ ดับเบิลยู เอช โอ ก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้ เป็นข้อกังวลข้อกังขาของประเทศเพื่อนบ้าน เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส ในประเทศจีนนะเนี่ยก็เป็นประเด็นที่นำสืบเรื่องของการไม่ปฏิบัติตามของกฎอนามัยโลก ก็เลยทำให้ ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะถ้าการไม่ คุณไม่ manage คุณไม่บริหารจัดการให้ดีเนี่ย ก็ทำให้ข้อมูลของ ดับเบิลยู เอช โอ และก็ การรับรู้ข้อมูลข่าวสารของชาวโลก นะครับก็ไม่ทันท่วงทีต่อการรับมือเช่นเดียวกันอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ เอ่อไปอ่านได้นะครับที่ ที่ไหนฮะที่นิวยอร์กโพสต์นะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าผมยกเมฆมาผมก็แปลสดๆด้วย <laughs> ผิดบ้างถูกบ้างก็ขอไปด้วยนะภาษาอังกฤษไม่ได้แปลนาน ถ้าไม่ได้จัดรายการนะฮะ ถ้า คำถามทำไมจีนจึงไม่ยอมให้องค์การอนามัยโลกเข้าไปตรวจสอบพฤติการพื้นฐานเหล่านี้สอเห็นเจตนาอย่างชัดเจน ก็นี่ครับที่ที่ใน paper ฉบับนี้มีการรายงานว่ามีการพยายามที่จะมีการทำลายความคือทำความสะอาด นะครับ cleaning big cleaning ที่ตลาดอู่ฮั่น ทำลายเชื้อโรคทั้งหลายเพื่อ มิให้ทางด้านของ องค์การอนามัยโลกหรือเจ้าหน้าที่ทั้งหลายมาตรวจสอบ นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาด คือพยายามที่จะมีการ big cleaning ให้เรียบร้อย นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ แต่ก็ถามว่าเอ้า ก็ต้องให้ให้ ถ้าเขาไม่ big cleaning เนี่ยถ้าโรคมันแพร่ไปคนจีนก็จะมีการบาดเจ็บล้มตายเช่นเดียวกัน มันก็เป็นมองเป็นสองมุมมองหนึ่งว่าเอ๊ะเป็นเรื่องของการกลบเกลื่อนไหมถ้ามองอีกมุมหนึ่งจีนก็เป็นเรื่องของการต้องต้องทำความสะอาด ถ้าไม่ทำความสะอาดไม่ฆ่าเชื้อเนี่ยเชื้อมันก็ลามนี่ครับ อ่าอันนี้ก็ต้องให้ให้ความเป็นธรรมกับทางด้านของจีนด้วยเช่นเดียวกันคือเขามีหลัก ในทาง แลบในทางของ document สิบห้าฉบับนี้ ได้อธิบายว่ามันมีหลักฐาน ได้เชื่อมโยงว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยมันแพร่จากคนสู่คนแล้ว นะแต่เหตุใด นะครับ ในรายงานของจีนนั้น มันไม่เหมือนกับ paper สิบห้าแผ่นนี้ น่าสนใจนะน่าสนใจมากนะครับก็เอกสารนี้ชี้ให้เห็นนะครับว่าจีน ได้ มีเรื่องของการกำหนดห้ามการเดินทางของผู้คนทั่วประเทศ แต่ยังคงบอกว่าห้าม เดินทางในทั่วโลกนั้น ไม่ต้องไม่จำเป็นหมายความว่า ตัวในเอกสารนี้ยังระบุว่าเลยว่าห้ามคนจีน นะฮะเดินทางในราชอาณาจักรคือบล็อกโดยห้ามเดินทางใน ในราชอาณาจักร แต่ในเอกสารดังกล่าวนะครับไม่มีการห้ามให้คนจีนเดินทางไป นอกราชอาณาจักร นี่เป็นสิ่งที่เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่โอ้โหมัน มันเหลือเชื่อ ในเมื่อในเอกสารนี้บอกว่าห้ามคนจีนเดินทางในราชอาณาจักรบล็อกเลยแต่ทำไมคุณ ไม่ห้ามคนจีน มิให้เดินทางออกนอกราชอาณาจักร ตรงนี้นะครับเป็นข้อสังเกตหนึ่งที่ในเอกสารนี้เขาบอกเห็นว่ามันมีเรื่องของเจตจำนงอะไรที่มัน มันมันมีอะไรที่มันนัยยะตรงนี้หรือไม่นะ อย่าเชื่อผมจนกว่าคุณจะไปอ่านเอกสารนะครับอย่าเชื่อผม Don't trust me นะครับจนกว่าคุณจะได้อ่าน paper หรือในตัวนี้เด็ดขาดแล้วก็วิเคราะห์ด้วยนะฮะคิดวิเคราะห์ด้วยว่า เอกสารฉบับนี้มันมีความที่จะน่าเชื่อถือ มากน้อยขนาดไหนในเนื้อข่าวฉบับนี้นะฮะ ก็ให้ความเป็นธรรมกับทางของจีนด้วยเพราะเราอะเราอ่านของฝั่งเดียวแต่ทางจีนก็ นะ ก็จีนก็บอกว่าเขาก็มีเรื่องเอ่ออย่างเมื่อเช้าเมื่อเย็นเนี่ยผมก็ส่งคลิปไปแล้ว นะครับว่าจีนเองเขาก็มีการรับรองนะว่าไม่มีการแพร่ระบาดจาก คนสู่คนมีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มของ ดับเบิลยู เอช โอ ก็ให้การยืนยันชัดเจนนะว่า มันเป็นเรื่องของการแพร่ระบาดจากสัตว์สู่คนเท่านั้นแต่คนสู่คนนั้น นักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อันนี้ก็ จีนให้มาให้ข้อมูลมาอย่างนั้นนะฮะ อ่ะ ทีนี้ นะครับก็ต้องมาติดตามดูนะครับเพราะว่ากระบวนการทั้งหลายเนี่ยก็จะถูกรวบรวมในการที่จะดำเนินคดีในชั้นศาล เพราะถ้าไม่พูดในเนื้อข่าวแล้วเนี่ยมันมีหลักฐานเชื่อมโยง ในการที่จะใช้ต่อสู้กันใน ศาล ยุติธรรมระหว่างประเทศศาลอาญาระหว่างประเทศและก็ อนุญาโตตุลาการ ระหว่างประเทศเช่นเดียวกันอันนี้เป็นเรื่องของ เอกสารสิบห้าแผ่นที่จะกำลังจะเป็นชี้เป็นชี้ตาย และก็ทั่วโลกก็อยากรู้ และอยากรู้ในศาลหรืออยากรู้ข้างนอกศาลก็ต้องไปติดตามดู โอเคนะครับเป็นเรื่องของการนำเสนอ นะครับในบทความเรื่องของเกี่ยวกับเอกสารลับสิบห้าแผ่น ที่ทางด้านของ Five Eye นะครับหน่วยสืบราชการลับได้มาจากเจ้าหน้าที่ นะครับที่อยู่ในห้องแลบหวู่ฮั่นวิทยาไวรัสสถาบันไวรัสหวู่ฮั่นวิทยา นะครับและก็ หลังจากที่มีการแพร่ระบาดก็พยายามที่จะ นำข้อมูลข่าวสารนั้นไปให้กับประชาชนได้รับทราบเพื่อมีมาตรการในการป้องกันตัวแต่ว่าก็ถูกจับกุมและก็ถูกผลักดันและก็ถูกสั่งห้ามเช่นเดียวกันแต่ว่าคนนี้สามารถหลุดรอดมาได้และก็นำ document จำนวนสิบห้าแผ่นนั้นออกมาด้วย นะอ่ะก็ต้องติดตามดูว่า document จำนวนสิบห้าแผ่นสิบห้าแผ่นนั้น จะเป็นไม้ตายในการที่จะมัดจีนในการต่อสู้คดีในชั้นศาลหรือไม่